ขอกราบสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ตลอดจนผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ทุกท่าน วันนี้ผมจะมารีวิวพระเครื่องสายอีสานสายจังหวัดขอนแก่น ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ พระเครื่องที่เห็นในรูปนะก็คือเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงปู่คำมั่นนะครับผมคัมภีรปัญโญนะครับผมวัดศิลาดาษนะครับผมบ้านนาน้ำซำนะครับผมตำบลภูผาม่านนะครับผมอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับผมแต่ว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่นแรกที่ออกอ่า วัดสวนดอกนะครับผมอำเภอ สันทรายมูลนะครับผมจังหวัดเชียงรายนะครับผม นะครับ เหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่คำมั่นนะครับผมคัมภีรปัญโญนะครับผมเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับผมแล้วก็เป็นที่เสาะแสวงหาของบรรดาลูกศิษย์นะครับผมนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่นะครับผมวัตถุมงคลของหลวงปู่ก็มีจัดสร้างขึ้นหลายรุ่นนะครับผมหากพี่ๆท่านไหนสนใจที่จะศึกษาหรือว่าหาเหรียญหลวงปู่นะครับผมลอง search ใน Facebook นะครับผมพิมพ์คำว่า หลวงปู่คำมั่นนะครับผมคัมภีรปัญโญนะครับผมก็จะเจอกลุ่ม Facebook อยู่ประมาณสักกลุ่มสองกลุ่มนะครับผมก็สามารถ add เข้าไปแล้วก็ค้นหาประวัติหรือว่าความเป็นมาหรือว่าปฏิปทาของหลวงปู่ได้นะครับผมทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับ ประสบการณ์หรือว่า วัตถุมงคลนะครับผมที่จัดสร้างขึ้นนะครับผม นะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่ก็มีจัดสร้างขึ้นทั้งที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะครับผมก็มีหลายรุ่นนะครับผมมีทั้งพระยงพระยันตะกงตะกรุดนะครับผมเหรียญรูปหล่อนะครับผมมากมายนะครับผมก็ส่วนเหรียญที่เห็นในรูปนะครับผมก็เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมรุ่นแรกๆที่ เป็นที่ยอมรับนะครับผมว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่คำมั่นคัมภีรปัญโญ นะครับ ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับผมขนาดประมาณไม่ใหญ่มากนะครับผมก็ เหมาะสำหรับ ผู้ชายก็ห้อยได้นะครับผมผู้หญิงก็ห้อยได้เด็กก็ห้อยได้นะครับผมไม่ไม่ไม่ใหญ่มากนะครับ ด้านหน้าก็เป็นรูปลักษณะของหลวงปู่คำมั่นนะครับผมนะครับนั่งเต็มองค์นะครับผมแล้วก็ ด้านล่างก็เขียนว่า หลวงปู่คำมั่นคัมภีรปัญโญ นะครับ นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็เป็นอักขระเลขยันต์นะครับผมอักขระเลขยันต์นะครับผมก็จะมีทั้งหมดหกแถวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมแล้วก็ ด้านข้างล่างอีกทีหนึ่งก็เขียนว่าวัดสวนดอกนะครับผม สันทรายมูลนะครับผมจังหวัดเชียงรายนะครับผมแล้วก็รุ่นหนึ่ง นะครับ อักขระเลขยันต์นะครับผมถ้าอ่านตามตรงตัวเลยนะครับก็พุทโธ อรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหัง นะมะ นะมะอะอุอุอะมะนะนะครับผมแล้วก็นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะครับผมก็อีกทีหนึ่งนะครับ พุทโธ พุทโธอรหัง ธัมโม นะครับผมตัวนี้ตัวธรรมนะครับผมตัวสะกดนะครับธัมโม อรหังนะครับผมแล้วก็สังโฆอรหังนะครับผมนะมะอะอุนะครับผมอุอะ มะนะ นะครับผมแล้วก็นะโมวิมุตตานังนะครับผมนะโมวิมุตติยา นะครับผมอันนี้ก็เป็นอักขระเลขยันต์นะครับผมของเหรียญหลวงปู่คำมั่น คัมภีรปัญโญนะครับผม นานๆก็พบทีนะครับผมก็ไม่ได้พบบ่อยนะครับผมก็โดยมากก็จะมีกลุ่มสายลูกศิษย์นะครับผมที่สาะแสวงหานะครับผมเก็บเช่าบูชากันนะครับผมนะครับก็ด้านหน้านี้หลวงปู่ก็ เป็นรูปหลวงปู่นะครับผมใส่แว่นนะครับแล้วก็เป็นรูปลักษณะของหลวงปู่เต็มองค์นะครับผมนั่งขัดสมาธิ นะครับ ข้างล่างก็เขียนว่าหลวงปู่คำมั่นนะครับผมคัมภีรปัญโญนะครับผมข้างล่างนะครับ เหรียญก็เป็นรอยตัดทั่วไปนะครับผมรอยตัดทั่วไป นะครับผมขอบตัดทั่วไปนะครับ ด้านด้านหลังนะครับอันนี้ด้านหลัง ด้านหลังก็ถ้าบรรทัดแรกก็ พุทโธอรหังบรรทัดที่สองก็ธัมโม อรหังบรรทัดที่สามก็สังโฆอรหังบรรทัดที่สี่ก็นะมะ อะอุนะครับผมอุอะมะนะนะครับผมแล้วก็ นะโมวิมุตตานัง นะครับแล้วก็นะโมวิมุตติยานะครับแล้วก็เขียนว่าวัดสวนดอกนะครับผม สันทรายมูลนะครับผมจังหวัดเชียงรายนะครับผมแล้วก็รุ่นหนึ่ง นะครับผมรุ่นหนึ่งนะครับ นานๆพบทีนะครับผมไม่ไม่ไม่ได้เจอบ่อยนะครับผมก็เป็นเหรียญที่หายากพอสมควรนะครับผมกลุ่มบรรดาลูกศิษย์ก็ให้ความ เคารพศรัทธาหลวงปู่มากนะครับผมทั้งใน จังหวัดขอนแก่นหรือว่าในภาคเหนือนะครับผมท่านเป็นพระภิกษุผู้ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับผมแล้วก็สาธุชนให้ความเคารพบูชานะครับผม แล้วก็ท่านก็ยังสร้างถาวรวัตถุนะครับผมสร้างวัดสร้างวานะครับผมแล้วก็ก็สาธุชนให้ความเคารพศรัทธาบูชาท่านนะครับผมนะครับทั้งทั้งเรื่องวัตถุมงคลเรื่องปฏิปทาข้อวัดข้อปฏิบัตินะครับผมขององค์หลวงปู่นะครับผมก็เป็นที่ศรัทธาเคารพบูชาของทั้งคนในจังหวัดขอนแก่นหรือว่าใน จังหวัดทางภาคเหนือนะครับผมนะครับ วันนี้ผมก็เอาเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงปู่คำมั่นคัมภีรปัญโญนะครับผมมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับผมก็หากผิดพลาดประการใดนะครับผมก็กราบขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับก็หากชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ด้วยนะครับ นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามชมช่องนำโชคพระเครื่อง Channel ขอบพระคุณครับ